ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์นะครับ ครับหรือว่าช่องทางไลน์นะครับเพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้นะครับเข้ามาคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้มีมาทั้งหมด2เล่มนะครับมีมาทั้งหมด2เล่มนะครับ วันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ามีดนายฮ้อยนะครับมีดนายฮ้อยนะครับวันนี้มีมาให้ชม2แบบนะครับ แบบเรียวนะครับแล้วก็แบบ หน้ากว้างจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมด2เล่มนะครับ ยังโสดยังว่างอยู่นะครับวันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมก่อนนะครับ ครับชุดนี้นะครับเป็นพรีเมียมนะครับทั้งปอกทั้งด้ามนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุง นะครับเหมือนเดิมนะครับรัดให้ด้วยหวายนะครับ ปอกนะครับ สลักลายด้วยนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ ให้เห็นลายไม้พยุงสวยๆนะครับ ท่านไหนที่สั่งซื้อไม่ทันนะครับก็สามารถสั่งจองไว้ก่อนได้นะครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับ ครับความยาวตัวนี้นะครับ เฉพาะใบมีดนะครับความยาวอยู่ที่14นิ้วนะครับนี่ครับค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับ นะครับ มีดนายฮ้อยนะครับปลายจะค่อนข้างเรียวนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับตัวนี้คมกริบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่14นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่1นิ้วนะครับสันหนาอยู่ที่5มิลลิเมตรนะครับ5มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของตัวสันก็เซาะร่องนะครับ สวยงามนะครับ คมกริบนะครับเดี๋ยวชมชัดๆนะครับ ชมชัดๆนะครับ เดี๋ยวถอยออกมาไกลๆนะครับ ตัวนี้นะครับความยาวใบมีดนะครับ14 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้ชมอีกสักครั้งนะครับก่อนจะไปดูเล่มที่2นะครับ ครับถอยเห็นชัดๆนะครับ นี่เล่มแรกนะครับอันนี้นะครับเป็นเล่มที่2นะครับมีดนายฮ้อยเหมือนกันนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ14 นิ้วเท่ากันนะครับแต่หน้ากว้างจะกว้างกว่านะครับอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่5 มิลนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมชัดๆกันก่อนนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับทั้งด้ามทั้งฝักนะครับเกรดพรีเมียมนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกลายไม้สวยๆกันก่อนนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ นะครับมีดนายฮ้อยนะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่14 นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ 1.2 นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่5 มิลนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ สวยงามนะครับ ยาวด้วยนะครับอยู่ที่14 นิ้วนะครับคมกริบนะครับตัวนี้นะครับ ถอยดูไกลๆนะครับไปเห็นชัดๆนะครับทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับวันนี้ให้ดูอย่างจุใจนะครับ นะครับเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับเล่มบนนะครับ เล่มที่1นะครับ เล่มล่างเล่มที่2นะครับยังว่างอยู่ทั้ง2เล่มนะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ